สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจอย่างนี้หรือเปล่าคะพวกคาถาเวทมนต์มนต์ดำอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอ้โหคงไม่เชื่ออะครับเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้อะครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่เชื่ออะครับคุณไสยอะไรต่างๆยิ่งอย่างนั้นยิ่งไม่เชื่ออย่างไรครับ
อืมนิ้งก็ไม่เชื่อนะคะแต่ว่ามันมีคนเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงอะค่ะอาจารย์
โอ้ครับ
เชื่อจนชนิดที่ว่าต้องเสียทรัพย์สินเงินทองไปตั้งมากมายเลยนะคะอาจารย์กรณีนี้เนี่ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แย่เลยนะครับอืม
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์มีเรื่องของท่านผู้ชมทางบ้านนะคะคือส่งคำถามส่งเรื่องมาปรึกษาเธอเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยทำธุรกิจ
ครับ อืม
เปิดร้านขายของนะคะขายน่าจะขายพวกเบตเตอร์เลตพวกเครื่องสำอางอันนี้ด้วยนะคะ
อืม
อยู่แถวแจ้งวัฒนะนี่เองค่ะอาจารย์
อ๋อไม่ไกลนะฮะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็อย่างที่ทราบกันนะคะอยู่ใน
ครับ วิกฤต
สถานการณ์แบบนี้ใช่ค่ะ
อืม
ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยตีสนิทก็กึ่งกึ่งมาถามไถ่ว่าค้าขายเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ
เธอก็ เธอก็ก็คุยกับลูกค้าปกติอะนะคะแต่ว่าชายคนนี้เนี่ย
ครับ
ก็แต่งตัวดี
อ๋อ
ดูภูมิฐานพูดจาดีน่าเชื่อถือค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ถามเธอว่าช่วงนี้เนี่ยอยากขายของดีไหม
อืม
อ่าค่ะเธอบอกว่าเธอก็บ่นบ่นตามภาษานะคะว่าแบบ
ครับ
ขายของไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ชายคนนั้นก็เลยเสนอว่างั้นเอางี้มีของขลังลงอาคมมาให้
อ๋อ
อ่า ของขลังเนี้ยจะทำให้ค้าขายร่ำรวยขึ้นค่ะ
ครับ
ถ้าอยากจะขายได้ดีเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยก็จะ ก็ควรมีไว้บูชานะแต่ว่าค่าเช่าบูชาเนี่ย500 บาท
อ๋อครับต้องเสียเงินด้วย
ค่ะ ใช
500 บาท
่ 500 บาท
ครับ
หนูว่าเธอก็บอกว่าถ้าเกิดว่า500 บาทเนี่ย ทำให้ค้าขายดีขึ้นเนี่ยก็คุ้มนะคะอาจารย์ <laughs> ใช่ค่ะแล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยควักถุงผ้าแพรที่มีวัตถุข้างในขนาดเท่าฝ่ามือเนี่ยค่ะออกมา
อืม ก็ไม่มากเท่าไหร่ <laughs> อ๋อครับ ครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันคือวัตถุอะไรนะคะ
อืม
แล้วก็บอกท่านผู้ชมทางบ้านท่านเนี้ยค่ะว่าห้ามเปิด
ไม่เปิดด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อครับ
ห้ามเปิดดูแต่ว่าให้เอาขึ้นหิ้งไว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
เธอก็ทำตามแล้วก็ยอมจ่ายเงินให้500 บาท
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอได้วัตถุมงคลของขลังอาคมนี้มาแล้วก็ยังค้าขายไม่ดีเหมือนเดิม
ไม่ดีเหมือนเดิมครับผม อืม
ทีนี้ก็ชายคนนั้นก็เข้ามาพูดคุยเรื่อยๆบอกว่า
อ๋อมาอีกนะฮะ
ที่ค้าขายไม่ดีอ่ะ
อืม
เพราะว่า ท่านผู้ชมทางบ้านท่านนี้ ยังขาดการปลุกเสกของขลัง
อ๋อ ครับครับครับ
ค่ะต้องทำพิธีปลุกเสกบูชาพูดผีหรือว่าเทวดาอะไรในของขลังเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
วิธีก็คือต้องโอนเงินให้ผู้ชายคนนี้30,000บ้าง
โอ้โหต้องเสียเงินอีก
40,000บ้าง ต้องเอาทองคำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ
อืม
ครับ
เธอก็ยอมนะคะเพราะว่า
ยอมนะฮะโอ้โห
มันก็ต้องมีการเซ่นไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากขายของดีก็โอนให้30,000
ครับ
40,000 50,000หลายครั้งอะค่ะเธอบอกหมดไปเยอะ
ครับ <laughs>
<laughs> อาจารย์
ครับแล้วเป็นไงครับหมดไปเยอะแล้วขายข้าวของดีไหมครับ
ก็ยังค้าขายไม่ดีเหมือนเดิม
<laughs>
ทีนี้พอเธอก็เริ่มเอะใจแล้วมันเสียเงินเสียทรัพย์สินไปเยอะแต่ว่าการค้าการขายก็ไม่ได้ดีขึ้นเธอก็เลยถามชายคนนี้ว่าตกลงนี้ยังไงกันแน่คือหมายถึงว่า
อืม อืม อืม
เริ่มเอะใจว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
ครับ น่าเสียเงินแล้วค้าขายไม่ดีขึ้นนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วผู้ชายแต่งตัวดีคนเนี้ย
อืม
เขาก็พูดว่า ก็ช่วยไม่ได้ช่วยคุณไม่ได้คุณอยากโง่เชื่อเอง
<laughs> โอ้โห
อ่าแล้ว
ครับอืม
เธอก็เจ็บใจมากเลยค่ะกับคำพูดนี้คือตอบอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า
ครับ อืม
ก็อย่างที่เขาพูดว่าโง่เชื่อเขาเอง
<laughs> โอ้ครับน่าสงสารนะฮะอืม
เธอก็เลยมาปรึกษาว่าถ้าอย่างนี้จะทำยังไงได้บ้างในทางกฎหมายเธอจะไปแจ้งความกับตำรวจให้จับชายคนนี้มาลงโทษหรือว่าคืนเงินให้เธอได้ไหมคืนสร้อยคอที่ให้เธอได้ไหมที่เสียไปแล้วเนี่ยค่ะแต่ใจหนึ่งเธอก็แอบกังวลว่าก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าที่บอกว่าโง่เชื่อเขาเองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ จะนำคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านท่านนี้มาปรึกษาอาจารย์ในทางกฎหมายว่า
ครับ
ในทางกฎหมายจะมีช่องทางช่วยเหลือหรือมีคำแนะนำยังไงบ้างกับกรณีนี้ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจมากเลยนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งทอง แล้วยังถูกด่าอีกนะฮะ ถ้าจะให้ตำรวจไปจับนะฮะคนคนนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องพิจารณาก่อนว่า ชายคนดังกล่าวเนี่ยได้กระทำความผิดอาญาฐานฉ้อโกงหรือเปล่า
อืม
ครับซึ่งจะต้องดูองค์ประกอบของความผิดฐานฉ้อโกงครับ เกี่ยวกับกรณีนี้เนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบอยู่ว่า ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นโดยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ และโดยการหลอกลวงดังว่านั้นนะครับได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวง
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเอาข้อเท็จจริงเนี่ยมาดูว่ามันตรงกับข้อกฎหมายตรงนี้ไหม
อืม
ว่าชายคนนั้นน่ะฉ้อโกงไหมนะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อผมพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับผมเห็นว่าการที่ชายคนเนี้ย นะครับได้ด่าว่าท่านผู้ชมว่าอยากโง่ไปเชื่อเขาเองเนี่ยนะฮะแล้วก็จากการกระทำที่มาเอาเงินบ่อยๆเอาของขลังอะไรมาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันไม่น่าเชื่อถือนะครับในทางปกติเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่า
อืม
ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้เชื่อว่าของที่เขา ขายให้กับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นของที่จะทำให้ค้าขายร่ำรวยขึ้นได้หรอครับ
อ๋อ
ผมจึงเห็นว่าการกระทำของชายคนนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เข้ามาหลอกซื้ออะไรนะถุง
พับแพร
ขาย ผ้าแพรนะฮะ
ค่ะ
ที่ห้ามดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
ให้กับผู้ชมเนี่ยนะฮะเป็นการหลอกลวงท่านผู้ชมครับ
อืม
โดยการแสดงข้อความมันเป็นเท็จ เพื่อที่จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินนะไปจากท่านผู้ชม อันเข้าองค์ประกอบความผิดฐานฉ้อโกงแล้วครับเพราะฉะนั้นไปแจ้งความให้ตำรวจจับได้เลยครับ
อืม โอ้โห
ไปได้เลยครับ
ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วเกี่ยวกันไหมคะกับการที่เขาแต่งตัวดีพูดจาดีเนี่ยมีส่วนหนึ่งในการที่แบบเขาสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกท่านผู้ชมทางบ้านท่านนี้ด้วยอย่างนี้
ใช่เลยครับมีส่วนเลยครับบางคนพวกนี้จะหน้าตาดีพูดจาเพราะ
อืม
ครับปากหวานครับ
แสดงว่าเขาวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วที่จะมาหลอก
แน่นอน
อื
แน่นอนครับนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ฟังอยู่อย่าไปเชื่อนะครับลักษณะอย่างนี้มีเยอะครับ
ม เออ
มีหลายคดีทีเดียวนะครับ
ก็แสดงว่าวางแผนมาอย่างดีแล้วก็ประสงค์ตั้งแต่แรก
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วจะขอให้ชายคนนี้นี่คืนเงินหรือว่าสร้อยคอทองคำ ที่ท่านผู้ชมทางเนี้ยได้เสียไปเนี่ยได้จะมีทางได้คืนมาหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อครับคือเมื่อไปแจ้งความกับ พนักงานสอบสวนนะพนักงานสอบสวนพอเขาสอบสวนเสร็จแล้วเขาก็จะส่งมาให้พนักงานอัยการ
ค่ะ อ
เป็นโจทก์ฟ้อืงคดีครับ
ม
แล้วก็เขาก็จะขอให้ไอ้ชายคนนี้นะฮะคืนหรือใช้ราคานะทรัพย์ที่ชายคนนี้เอาไปทั้งทองทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าหากว่าคืนไม่ได้ก็ต้อง ยึดทรัพย์บังคับคดีครับ ต้องเรียกค่าเสียหายได้ครับผม
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะแล้วในกรณีนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะค้าขายก็ไม่ดีก็อยากจะถามแทนท่านผู้ชมทางบ้านท่านนี้นะคะว่า
ครับ
ในทางกฎหมายเนี่ยจะมีทางช่วยเหลือประชาชนที่อาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์ในการดำเนินคดียังไงได้บ้างหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อครับคือก็ดีดีครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะฮะ คือเรามีหน่วยงานนะครับที่ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ยนะฮะให้คำปรึกษาฟรีนะครับหาทนายให้โดยไม่คิดค่าทนายความเนี่ยนะฮะ
อืม
อยู่ถึง3องค์กรด้วยกันครับ
ค่ะ
ครับองค์กรที่1ก็คือเนติบัณฑิตยสภา
อ
นะฮะ
ืม
ซึ่งเป็นองค์กรของนักกฎหมายนะครับทุกวิชาชีพก็จะไปอยู่ที่นั่นนะฮะเขาก็จะมีหน่วยงานที่เรียกว่าสำนักงาน
ค่ะ
ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย นะฮะ
อ๋อ
เขาก็จะหาทนายความจาก สภาทนายความที่อาสาสมัครนะฮะมาช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็มาช่วยว่าความโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการว่าความครับผม นั่นคือหน่วยงานที่หนึ่ง
อืม หน่วยงานที่หนึ่ง
หน่วยงานที่สองก็คือตัวสภาทนายความเอง นะฮะเขาก็มีครับมีสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ยแบบเดียวกันเลยกับเนติบัณฑิตสภาครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะ ให้บริการ นะครับถ้าหากว่า เราไปหาเขาเขาก็จะให้คำปรึกษาฟรีแล้วก็หาทนายก็เรียกทนายความอาสาให้ฟรีด้วยครับ
ค่ะ
หน่วยงานที่3นะครับก็คือสำนักงานอัยการสูงสุด
อืม
เรามีหน่วยงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน นะหน่วยงานนี้นะครับก็มีหน้าที่ที่จะ มีทนายความอาสานะช่วยเหลือคนยากคนจนนะฮะเฉพาะคนยากคนจนไม่มีปัญญาหา
ค่ะ
ทนายความได้นะเพราะไม่มีตะตุ้งตะตังเนี่ยนะครับ เราก็จะมีทนายความอาสาทำแบบเดียวกับของสภาทนายความแล้วก็ของเนติบัณฑิตสภาครับ
โอ้โอเคค่ะก็น่าดีใจแทนท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่ถึงแม้ว่าไม่มีทุนทรัพย์หรือว่ามีทุนทรัพย์น้อยก็กฎหมายเนี่ยก็สร้างช่องทางให้กับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมทางบ้านท่านนี้แล้วก็ให้คำปรึกษาทางกฎหมายแล้วก็เสนอแนะวิธี ทางออกนะคะที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทางนี้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะก็หวังว่า ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านท่านไหนนะคะมีคำถามก็ส่งมาได้นะคะก็ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งนะครับใครมีคำถามอะไรก็ยินดีครับส่งคำถามมาที่สตน. ยินดีตอบให้ครับ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ